กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ ปักตัวเดียว เลขธูปนะครับ บนนะครับให้หลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักหก มาสองตัวนะครับ สองคูณหก เน้นนะครับเน้นสองหกเก้า สองเจ็ดหก สี่สองหก สองแปดหก สองห้าหก สองตัวนะครับ เก้าหกเจ็ดหกสี่หกแปดหกห้าหกหนึ่งหกสองหกสามหก ชุดเต็มนะครับสามตัวนะครับ สามสองศูนย์ สามสองเจ็ด เจ็ดสองแปด สี่สองแปด สี่สองหนึ่ง สามสองสี่ สี่สองเจ็ด ห้าสองเก้า แปดสองหนึ่ง แปดสองสาม เก้าสองหนึ่ง สามสองสี่ หกห้าหนึ่ง หกเก้าสาม ล่างนะครับ สี่ห้า สามห้า ห้าเก้า เจ็ดห้า ล่างเด่นห้าวิ่งห้าลูดห้าเลยนะครับ เลขมงคลนะครับ แปดหก แปดเก้า แปดหก แปดเก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดเกษมนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ อชนะครับ แนวทางรัฐบาลนะครับ วิ่งล่างนะครับ เด่นห้าวิ่งห้าสายลูดนะครับ เด่นห้าวิ่งห้าลูดห้าเลยนะครับ ห้าสามแปดห้า ห้าเก้า ห้าสามแปดห้า ห้าเก้า เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ ยังอยู่กับอชนะครับ วิ่งบนนะครับไม่หลักเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดเลยนะครับ สายลูดนะครับสองตัวให้มานะครับ เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สามตัวนะครับ สามเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสอง สามเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดสอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ท่านผู้ชม ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหน นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ หนึ่งสิงหาหกสี่นี้นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ไม่ใช่เทวดานะครับ จะให้ถูกทุกงวดนะครับ เราจะรวยไปด้วยกันนะครับงวดนี้นะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยกราบสวัสดีครับ